สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเพชรหนึ่งหกแปดอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ มีสาระดีๆและเคล็ดลับดีๆที่ทำให้ห้องน้ำสะอาดนะครับวันนี้ก็ จะมาล้างโถฉี่ที่เป็นคราบเหลืองคราบฝังแน่นกันนะครับคราวที่แล้วนี้ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับล้างห้องน้ำโดยใช้เกลือเนาะวันนี้ก็ ล้างคราบฝังแน่นกันเลยดีกว่านะฮะคราบฝังแน่นเอาไปประยุกต์ใช้กับคราบเหลืองกับพื้นปูนที่ฝังแน่นคราบหินปูนได้นะครับ อันนี้คือเป็นคราบที่ โถฉี่เนี่ย มันใช้งานหนักใช้งานเยอะนะครับ และคราวนี้มันล้างไม่ออกทหารพลทหารเนี่ยล้างห้องน้ำมันล้างไม่ออกครับผมก็เลยจัดซะเลยเทคนิคนี้เทคนิคเดียว นะฮะอุปกรณ์ในการล้างมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันฮะส่วนอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับหนึ่งเลยนะฮะ เบกกิ้งโซดานะฮะซื้อเบกกิ้งโซดามา หนึ่งห่อนะครับ สองนะครับน้ำส้มสายชูนะครับใช้ไม่เยอะครับน้ำส้มสายชูใช้ไม่เยอะสิ่งที่สามที่ขาดไม่ได้เลยคือภาชนะใส่เพื่อผสมทั้งสองอย่างให้มันเข้ากันนะครับก่อนที่จะมาใช้ต้องผสมก่อนนะฮะ ก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าผสมยังไงนะครับ ปริมาณเท่าไหร่ถึงจะได้ผลนะครับ ส่วนการผสมนะครับเบกกิ้งโซดาสี่ส่วนนะครับ นะฮะเทเบกกิ้งโซดาลงไปเลย เราใช้เยอะใช้น้อยก็ผสมใส่ปริมาณแล้วนะครับ สี่ส่วนนะฮะ ต่อด้วย น้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ทำการคนนะฮะ ครับพอผสมเสร็จแล้วมันจะประมาณนี้นะครับเหนียวข้นเลยนะฮะ ต่อไปเราก็จะทำการ ไปป้ายที่ โถฉี่นะฮะที่เราต้องการขัดนะครับ เราต้องใส่ถุงถุงมือยางหรือแม้ถุงมือสีส้มก็ได้นะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าโถฉี่เนี่ยมันมีเชื้อโรค อันนี้ผมมาขัดหินปูนคราบเหลืองคราบฝังแน่นของโถฉี่ให้ดูนะครับ สูตรนี้จะได้ใช้ใช้ได้ผลหรือไม่นะฮะ เดี๋ยวมารับชมกัน นี่นะครับสภาพที่นะครับโถฉี่ใช้เป็นเวลานานและไม่ได้ขัดนะครับทำยังไงก็ไม่ออกใช่ไหม ทำไงก็ไม่ออกนะครับนี่ น้ำยาที่ผมผสมมันข้นเลยครับ ข้นเลยนะนี่ผสมข้นดูนะ เห็นไหมข้น หลังจากนั้นเราก็ใช้เนี่ย ใช้มือที่เราใส่ถุงถุงมือถุงยาถุงมือยางเนี่ย ปาดเข้าไปแช่เข้าไปนะฮะ โปะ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 เข้าไปนะครับ โปะเข้าไปนะครับ โปะเข้าไป ให้ทั่วๆนะครับตรงที่เราจะขัดนะครับโปะให้ทั่วๆ ต้องใช้ ภาชนะที่ผสมนะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะ นะครับโปะเข้าไปเลยเยอะๆเพราะว่าเราขัดครั้งเดียวมันก็อยู่ได้นานนะครับ อันนี้คราบเหลืองฝังแน่นเอาไม่ออกนะครับ เป็ดโปอะไรก็เอาไม่ออกนะครับ ใช้ให้หมดไปเลย นะครับ ปักให้หมดไปเลยไหนๆก็ มาทดสอบให้ดูกันแล้วนะ ทำยังไงก็ได้ผสมน้ำยาให้มันข้นนะครับแล้วก็มาโปะอย่างนี้นะครับวิธีการนะฮะ พอเสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้สักประมาณสิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะครับแล้วก็มาทำการขัดนะครับโดยใช้ สกอตไบรท์ขัดนะครับ ดูลักษณะแล้วมันจางไหม จางไหมตี
จาง
จางเนาะ แต่มันหนามากเลยไงมันเลยขัดยากอันนี้ อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ขัดนานมากเลยนะครับเนี่ย ยังออกนะครับใช้สูตรนี้ แต่มันจะอาจจะออกไม่หมดนะครับเพราะว่ามันหนาหนามากอันนี้หินปูนหนาจัดเลย นี่แหละสาเหตุที่ล้างออกไม่หมดนะครับ นี่ครับคราบมันจางลงนะ โอ้หนามากยอมรับเลย ที่บ้านใครคราบมันไม่หนาเท่านี้มันก็ขัดออกง่ายนะอันนี้มันหนาหนามากเลยขัดออก ได้ขนาดนี้ก็สุดๆแล้วฮะ เดี๋ยวผมลองมาราดน้ำกันนะครับว่ามันออกสักแค่ไหนนะฮะ ทำเป็นเล่นไปออกเยอะนะนี่ มันต้องทำสักสองสามรอบนะครับอันนี้ ไหนลองดูใกล้ใกล้ๆครับ นี่นะฮะออกเยอะเลยเนี่ยดูดิ เยอะมากอ่ะ เดี๋ยวลองกดน้ำอีกรอบนึง นี่นะครับ จากคราบหนาๆคราบมันบางลงนะ อันนี้ก็ ผมว่าได้ผลนะ แต่ถ้าบ้านใครคราบมันไม่หนามากก็ครั้งเดียวก็จบแต่ผมต้องขัดอีกสักสองสามรอบถึงจะโอเคนะครับเพราะว่าอันนี้ผมไม่เคยได้ล้างเลยล้างแต่มันล้างไม่ออก ใช้แต่เป็ดโปใช้แต่น้ำยาล้างห้องน้ำมันล้างไม่ออกครับผมก็เลยมาใช้สูตรนี้เอา ก็ออกนะครับออกเยอะเลยแต่ยังออกไม่หมดต้องทำซ้ำอีกรอบนึงนะครับ นะฮะ อันนี้ก็ได้ผลถ้าได้ผลเป็นคลิปที่ได้ผลนะครับ ออกเยอะไหม
เยอะครับจางลงครับ
จางลงเยอะเลยเนาะ
ครับ
ปกติมันหนามากเลย
ใช่ แทบไม่ได้ขัดเลย
ไม่ได้ขัดเลยด้วยไม่ต้องแทบ <laughs> ไม่ได้ขัดเลยเนี่ยโอ้โหและออกได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับและมันทำให้ลดกลิ่นจากของห้องน้ำด้วยนะครับโอเคครับ สำหรับอันนี้ก็เป็นสภาพหลังการขัดเรียบร้อยนะครับ คราบนี่ออกเยอะเยอะมากนะครับคราบหินปูนนะฮะ คราบเหลืองๆนะครับ อันนี้คือผมต้องขัดซ้ำอีกสักสองสามครั้งนะครับมันถึงจะออกหมดอันนี้แค่ครั้งเดียวรอบเดียวนะครับได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคครับสูตรนี้ถือว่าผ่านนะครับสูตรนี้ถือว่าผ่านสามารถนำไปใช้ได้นะครับ นำไปใช้ที่บ้านของคุณได้นะฮะอันนี้ คราบที่ไม่เคยได้ขัดเลยใช้แต่เป็ดโปใช้แต่น้ำยาล้างห้องน้ำมันไม่ออกนะครับผมก็เลยประยุกต์ไปใช้เบกกิ้งโซดาและน้ำส้มสายชูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับสามารถนำไปใช้ได้นะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ จะมีคลิปดีๆแบบนี้ให้รับชมอีกต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย